หวัดดีล่วง เอ้ วันนี้ นะครับนี่ก็เป็นเมนูของเล่น้อยอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับวันนี้นะครับ โจโจมีเมนูเด็ดนะครับเรียกว่า
แกงน้ำเคยสูตรซ้อจอตี
เมนูอะไร นี่คือแกงน้ำเกย ชุดโจโจตีอ่านี่แล้วตึงอะไรนู่นแต่กองจังงูเม็ดนู่นปั่นเปลือนี่
สูตรซ้อจอตีใช่ครับ ปลาย่างครับ
อันนี้ปลาอะไร
ปลาสบะย่าง
ปลาซาบะ ปลาซาบะยางนะครับ
ครับ
ตึงไงนี่
ปุ่งปลาช้อนปุ่งปลาขี้ดี
อ๋อพุ่งปลาจอน
ต้องเลยน้อย
อ่าอ่า
เออเคยปลาครับ
อ่านี่เคยปลา
ครับใบกรูด
อ่านี่ใบกรูดเลน้อยกันไหม
ใบกรูดใบกรูดเลยน้อยครับเออทำมั่งทำมั่ง
อ่าเอาใบกรูดเลน้อยตึงเนี้ย อ๋อนี่ใบตำมั่งอ่า
ไม่ทั้งข้างนะทำมั่งเออทำมั่ง
ใบตำมั่งไม่ใช่ใบตั้งกังนะครับ
ค่าครับค่า
อ่าหัวก้านะครับอันนี้หัวก้าใบรุนนะครับ
ครับ เออ
อ่าอ่า
ใครครับ
ลูกเกลือนะครับแล้วตึงไงนี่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 นี
โอเคครับ นี่ครับ นี่ครั่บ
อันนี้คือต้มมาได้แล้ว
เราทำมาเสร็จแล้วเตรียมมาเสร็จแล้ว
ตึงไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่คือเราไม่ต้องใช้ได้แล้วเราตั้งเพเนี้ยมาใช้น้ำได้แล้วเราต้มอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้น้ำกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้อง
อ่าเราต้มปั๊บเนี่ยตั้งไกลหัวก้าหัวแก๊สใบตำมงตำมั่งนะครับแล้วก็ใบกรุงใบกรูดได้เราต้มเสร็จแล้วตึงก็เราตรง
รองเช็ด
ตรงเสร็จนะครับเนี่ยก็
มายุพันนี้ครับ
มาอยู่ปันนี้ครับอันนี้คือเราไม่ได้ตี
ไม่ใช่ทีครับไม่ใช่ที
อ่าอันนี้ขึ้นไฟได้เลย
ขึ้นไปได้เลย
นี่เราแกงกับหม้อปลอมันจานขึ้นนะครับมาเราแกงกับหม้ออ่าต้มหนังแหลนกับอ่า อ่าตึงเราเราปิดป้าตึงเรากล่าวปรุง
ปิดว่ารอรอปรุงรอปรุง
เอ่อ กับตึงเราไปกินแกงต้มปูก่อนว่าทีนี้อ่ะ
ได้ครับ ใส่เครื่องครับ ใส่เครื่องรอน้ำแกงเดือดครับ ปิดฝ้าครับ น้ำแกงปรุงครับ ใส่ปลาย่างครับ ลูกเครื่องครับ ปิดฝ้าครับ อ่าสุกแล้วสุกแล้ว หอมแล้วหอมแล้ว มาเน้นมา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 ชิมกันชิมกัน
ใหญ่โอ้มาเรื่องนั้นหนู
หอมแล้วหอมแล้ว
ผมอย่างนี้ถ้าว่าได้ไก่นุ่มจีนหรือว่ากาวช่วยอย่างเลยปักไอเต็มโค้มนะ
น้ำจีนนะ ร่อยแรงร่อยแรงเอา ชิมชิมชิม
จดน้ำไม่ดังวุดติด นี่อ่า อ่า นี่คือน้ำเกยจ้อจอตี <laughs> ไอ้ยามัน คือมันเจ้มจน คือมันไม่เข้ม มันไม่เข้ม ไม่อะไรคือมันจะนวลก็เรียกว่ามันจะนวลคือว่ามันกวินนี่ <laughs> เฮ้แต่ได้นมจีนได้ก้าวไปทุกจุดเลย
ร่อยไหม
ป้านเลยมาจริงป้านมาม่านม่านป้าน
สู้โซ่จอตีนะ
เฮ้จัด ไอ้ยานี่เราอีกตอนนั้นก็จัด เออป้าไปแกลมยาดอง
ได้ได้ได้
เออจัดกับน้ำเคยสูตรเจ้าจอตีวันนี้ครับลองจิ้มแล้วคือว่า สุดยอดกับสุดยอดคือเจ้มจนเลยครับเนื้อปลาได้ ร้อยคือลงตัวเม็ดทุกอย่างครับกาวทุกแหละบายอ่ะล่วง
ทุกแล้วทุกแล้ว
อืมไปกัน
กินกันแล้วกันนั่นไป
ปล่อยกันนั้นยกหม้อว่ากันนะ
ไปไปไปหยกหม้อหยกหม้อ
อ่ากล่าวได้ละล่วง กดเก้าตาทีนี้ <laughs>